เหนื่อยกันไหมล่ะ แค่ไม่เหนื่อยเหรอ เราจะหมดแรงแล้ว แต่ว่าความเชื่อของเราไม่ได้หมดแรงตามนะ คือเราเชื่อว่าการที่เราได้สรรเสริญคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ย่อมเป็นที่ชื่นใจในหมู่ของพรหมเทวดานางฟ้าผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาของพระองค์ และเราทุกคนผู้มีจิตศรัทธาอยู่แล้วก็เกิดความอิ่มใจที่เราได้กล่าวถ้อยคำวาจาอันเป็นจริง ไม่ว่าสังขารร่างกายของเรามันจะบีบคั้นเราแบบไหน อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถที่จะไป ทำอะไรกับสังขารมันได้ แต่ความตั้งใจของเราที่มีศรัทธาคือเราเชื่อว่าขอให้เราได้กล่าว มนต์พระคาถาเถอะ ขอให้เรากล่าวอย่างน้อยคำว่าพุทโธสักคำหนึ่งก็ยังดี ถึงเราจะไม่มีแรงกล่าวถ้อยคำอย่างอื่นเลยนะ นึกถึงชื่อของพระพุทธเจ้าสักครั้งหนึ่งก็ยังเป็นที่ชื่นใจสำหรับเรา เพราะพุทโธ ที่มีความหมายว่าเป็นทั้งผู้รู้ ผู้ตื่นแล้วก็ผู้เบิกบาน ความขยายความของท่านผู้รู้ทั้งหลายเราไม่ทราบว่าท่านขยายความไป ใน ธรรมที่ปรากฏเป็นอย่างไร แต่เราก็พูดจากใจของเราในตอนปัจจุบันนี้ได้เพียงแค่ว่า ความเป็นผู้รู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของเกิดยากในจิตของคนทั้งหลาย เพราะผู้ที่รู้ครบ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้แจ้งแทงตลอด รู้เป็นสัพพัญญูตญาณ ย่อมไม่ได้เกิดขึ้นกับดวงจิตดวงใจของใครได้ง่ายๆเลย กำลังใจของจิตแต่ละดวงที่อุบัติเกิดมาเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างเราเราทุกคนเนี่ย จะมีสักกี่ดวงจิตที่มีกำลังจิตที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ เหมือนอย่างเรื่องสมัยพระพุทธเจ้าทรงเสวยพระชาติเป็นกระแต นั่นก็เป็นสัตว์เล็กๆที่ก็วิ่งไปวิ่งมาแถวบ้านเราเยอะแยะ แต่กำลังใจของดวงจิตดวงนี้ต่างกับ ดวงจิตอื่นๆอย่างมากมาย เพราะขณะที่ สมัยพระองค์ทรงเป็นกระแตคือเป็นสัตว์เดรัจฉานธรรมดาธรรมดานี่แหละไม่ได้มีฤทธิ์มีเดชอะไรเลย แต่ในเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตสำหรับพระองค์ คือลูกของพระองค์ต้องตกลงไปในกระแสน้ำ และมันก็เชี่ยว น้ำก็มีจำนวนมาก พระองค์นั้นตั้งใจที่จะช่วยเหลือลูกของพระองค์ให้ขึ้นมาจากน้ำให้ได้ อย่างเราคงตัดสินใจว่าเอวังก็มีด้วยประการและชนี้ นะมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ที่เราจะช่วยลูกของเราที่ตกลงไปในน้ำแล้วน้ำก็ไหลแรง ด้วยกระแสน้ำก็แรงน้ำก็มีจำนวนเยอะ เราจะกระโดดลงไปช่วยลูกของเราก็ไม่เห็นหนทางที่จะช่วยขึ้นมาได้เลย และลูกของเราก็ตกลงไปในน้ำก็หายไปแล้ว หายไปกับกระแสน้ำอย่างรวดเร็ว เราจะช่วย คนที่ชื่อว่าเป็นลูกของเราได้ชะไหน เป็นอย่างเรากำลังใจก็คง ตัดสินใจได้เท่านี้แหละจากที่กล่าวมา อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน สังขารเป็นของไม่เที่ยงนะเราคงพิจารณาไปตามนี้ขอให้ลูกจงโมทนาบุญของเราเถิดนะ ชาติหน้าเกิดเป็นลูกเป็นพ่อกันใหม่นะ สมมติอย่างนั้นนะ แต่พระองค์ไม่คิดอย่างนี้เลย ทรงคิดที่จะช่วยลูกของพระองค์ขึ้นมาจากน้ำให้ได้ และพระองค์ก็เอาหางในจุ่มน้ำแล้วขึ้นมาสะบัดบนบก วิ่งไปเอาหางจุ่มน้ำแล้วขึ้นมาสะบัดบนบกทำอยู่อย่างนี้ ทำอย่างไม่คิดชีวิตของพระองค์เลย ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดไหนจะเป็นไปได้หรือไม่จะช่วยลูกได้หรือไม่ก็ไม่สนใจคิดว่ามันเป็นวิธีเดียว วิธีเดียวคือวิทน้ำให้แห้ง แล้วก็เอาลูกขึ้นมา เธอมีปัญญาคิดได้ขนาดนี้ไหมล่ะ ปัญญาอาจคิดได้แบบนี้จะมีกำลังใจสู้แบบนี้ไหมล่ะ ไม่มีใครทำได้หรอกนะยาก แต่ดวงจิตดวงนี้ที่เบื้องหน้าจะได้เป็นองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำได้ มันน่าอัศจรรย์ใจไหมล่ะ อัศจรรย์ใจถึงขั้นที่ว่าท่านบรรดุคำพลศีลาอาจของท่านปู่พระอินทร์เนี่ยต้องแข็งกระด้าง เทวดาผู้เป็นใหญ่ยังต้องสะดุ้งแล้วก็มองว่ามันเกิดอะไรขึ้น ท่านบรรดุคำพลศีลาอาจเคยอ่อนนุ่ม และไม่เคยมีอาการแข็งกระด้างเลยแต่เวลานี้เกือบแข็งกระด้างขึ้นมา ต้องมีคนหรือว่า ท่านผู้ใดผู้มีบุญวาสนาบารมีกำลังใจดีเนี่ยกำลังมีเรื่องเดือดร้อนในโลกแน่ ท่านก็ใช้ทิพโสตของท่านปู่นั่นแหละผู้มีทิพย์ มากกว่าเทวดาใดๆมองไปก็เห็นกระแตกำลังวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปจุ่มน้ำแล้วก็วิ่งขึ้นมาสะบัดแล้วก็วิ่งก็ไปจุ่มน้ำต่อ ท่านก็เลยลงมาที่จะมาไต่ถาม ว่า กระแตเนี่ยเธอทำอย่างนี้เพื่ออะไร กระแตก็กล่าวกับพระอินทร์ว่าเราช่วยลูกของเรา ที่กำลังตกน้ำไปเลยวิทน้ำให้หมดเอาลูกของเราขึ้นมา เป็นเธอเธอจะพูดกับกระแตว่าไง เป็นไปไม่ได้หรอกนะ คงเป็นไปไม่ได้ จะไปทำเลยเสียเวลาเปล่า หางเจ้านิดเดียว น้ำต้องมากมาย ลูกป่านนี้ม่องเท่งไปแล้ว ทำใจเถอะ เราคงพูดแบบเราอย่างนี้แหละ ปลอบใจน่าดูไหม ไม่ให้กำลังช่วยไม่ให้กำลังใจด้วยนะแถมยังว่าอีกต่างหากว่าทำไปกับเปล่าประโยชน์ ทำอย่างนี้โง่ไม่ฉลาดเลยเหนื่อยเปล่านะ เลิกซะเถอะ และถือว่ากระแตกล่าวกับท่านพระอินทร์ว่าไงทราบไหม หลีกไปไกลๆ หลีกไปไกลๆเลยอย่ามายุ่ง แล้วก็ทำต่อนะ ไม่ เอ่ยวาจาขอความเมตตาจากท่านพระอินทร์เลยแม้สักคำเดียวก็ไม่ขอ นี่เธอดูกำลังใจ กำลังใจของคนที่จะปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการ ในสมัยพระองค์ทรงเป็นกระแตเนี่ยยังไม่ได้ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าเลยนะ ยังไม่ได้ปรารถนาทรงปรารถนาตอนเป็นมนุษย์ ตอนที่มาเจอองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระนามว่าพระอุทุมพร แต่นี่ยังไม่ได้ปรารถนานะ ยังเลย แต่ว่ากำลังของจิตของผู้ที่มีวาสนาเด็ดเดี่ยวแน่วแน่แบบนี้นี่แหละเทวดาท่านจะช่วย จิตดวงเนี้ยเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการให้ได้ เรื่องมันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เราเนี่ย ทะเลอะทะล่ามาจากไหนปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า กำลังใจก็ไม่ได้เสียเสี้ยวธุลีของกระแตเลย ทำอะไรก็ออแอะป้อแป้ยังขอร้องคนนั้นช่วยขอร้องคนนี้ช่วย แล้วเธอจะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการเธอไม่ขอร้องคนอื่นช่วยเธอเป็นพระพุทธเจ้าหรือ ฮะก็คงต้องอย่างนั้นถูกไหมล่ะ นี่ท่านไม่ปรารภเลยนะไม่ขอเลยไม่ขอความ ช่วยเหลือจากท่านพระอินทร์เลยละ ท่านพระอินทร์ก็เห็นใจในความตั้งใจที่ท่านเนี่ยทำโดย ไม่สนใจสิ่งที่จะเกิดตามมาเลยขอให้วิทน้ำแล้วก็ทำไปจะตายในเวลานั้นก็ตายเถอะ เขาเรียกว่าสู้จนตายกันแล้วกัน แต่ในที่สุดพระเองก็อดทนในสิ่งที่ท่านทำแบบนี้ไม่ได้ท่านก็ช่วยไม่ขอยังช่วยเลย ก็ช่วยเอาลูกขึ้นมาจากน้ำ เรื่องราวของพระองค์ในสมัยหนึ่งนะ ที่ยังไม่ได้ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าแต่พระฤทัยดวงจิตอย่างเนี้ยเป็นของหายากในโลก จิตที่ล่องลอยอย่างเราจิตเดียวเที่ยวไปกันนี่แหละ มีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนเลยว่าไปผุดไปเกิดอยู่ที่ไหนไปสิงอยู่กับร่างกายชนิดไหนล่องลอยอยู่ในที่ใดๆบ้างก็ตาม จะมีจิตสักดวงไหมที่มีกำลังใจเข้มแข็งแน่วแน่แบบนี้ ที่ทำอะไรแล้วก็ทำจริง ทำแล้วต้องเอาให้ได้ ได้ไม่ได้ก็ตาย สู้จนตาย กำลังใจอย่างนี้เทวดาทั้งหลายท่านจึง จ้องว่านี่แหละจะได้เป็นพระพุทธเจ้าจะต้องส่งเสริมให้ดวงจิตดวงนี้ได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการให้ได้ เรื่องของพระโพธิสัตว์จึงเกี่ยวเนื่องกับพรหมและเทวดามาโดยตลอด เทวดาก็ดีพรหมก็ดีต้องเข้ามา สงเคราะห์เกื้อกูลให้ประโยชน์กับผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์ได้ทำสิ่งที่ยากกว่าที่คนอื่นทำได้ ต้องพยายามหาเรื่องให้พระโพธิสัตว์ใช้กำลังใจของพระองค์ออกมาให้ได้ มันไม่เกี่ยวกับบุพกรรมเลยนะบางเรื่อง เหมือนอย่างเรื่องที่พระเวสสันดรถูกขับออกจากเมืองเนี่ยไม่เกี่ยวกับกรรมของพระเวสสันดรเลยนะ เกี่ยวกับพระองค์จะต้องสละลูกสละภรรยาเป็นทาน เพื่อความบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณในอนาคตการ เกี่ยวกันแค่นี้ เทวดาไม่มีทางเลยที่จะทำให้ พระองค์เนี่ยจะได้สละลูกและสละภรรยาได้ในเมือง มันเป็นไปไม่ได้ บุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นที่รักนะมีแก่บุคคลที่เป็นหลานเนี่ยหลายคนโดยเฉพาะทั้งปู่ทั้งย่า ถูกไหมล่ะ และยังมีอีกคนต้องเยอะแยะมากมายขืนใครทะเลอทะล่าเข้าไปขอสิ มีหวังก็ได้มีดกลับไป คอไม่ได้อยู่ในบ่าแน่นอน ก็ทางเดียวที่เทวดาคิดว่าจะเป็นไปได้ ก็คือต้องดลใจให้เรื่องมันเกิด เรื่องมันเกิดตั้งแต่มีคนก็มาขอช้างเรื่องมันเกิดทำให้คนเหล่านี้ ตัดสินใจคิดจะขับไล่พระองค์เนี่ยออกจากเมืองไปเพราะถือว่าเป็นกาลกินีของเมือง และสุดท้ายพระองค์ก็ได้สละลูกแล้วก็สละภรรยาเป็นทานสำเร็จ จนได้เป็นพระพุทธเจ้าสั่งสอนเรามาทุกวันนี้ และจึงคิดว่าแค่ละความรู้ที่พระองค์ทรงรู้ขึ้นมาในดวงพระฤทัยของพระองค์ไม่ใช่ของง่าย ผู้รู้อย่างพระองค์นี่นะ ที่รู้แจ้งแทงตลอดรู้ตั้งแต่อดีตรู้อนาคตรู้ที่มาที่ไปแห่งเราทุกคนว่าเราเนี่ยแต่ในอดีตขุดคุ้ยลงไปกี่อสงไขยกับเราเป็นยังไง เรามีบุพกรรมอะไรเรามีความปรารถนาอะไรความปรารถนาของเราจะสำเร็จไหม และจะทรงตรัสอะไรกับเราเราจึงสามารถคิดได้ และเข้าถึงมรรคผลได้ จะมีใครอย่างรู้สิ่งนี้ในชีวิตของเราทั้งหมดได้ไหมล่ะ ไม่มีทาง มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่ทรงมีสัพพัญญุตญาณอย่างนี้ที่อย่างรู้เรื่องของเราตั้งแต่ต้นยันปลาย นั่นคำว่าผู้รู้เนี่ย ของเราทุกคนเนี่ยถือว่ายังรู้ไม่ครบไม่เป็นพุทธะ แต่ความรู้ของพระองค์เนี่ยคือความรู้ที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วความรู้ยิ่งความรู้ที่หาคนรู้อย่างพระองค์ได้ยากยิ่งเหลือเกิน จึงเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพุทธะ นั้นเราภาวนาคำว่าพุทโธคำเดียวเนี่ยถือว่ามันเหลือความ ที่เราจะบูชาพระพุทธเจ้าไหมล่ะหมายความว่านี่ก็มากแล้วนะ คือมากแล้วที่เราจะสรรเสริญคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างอิ่มใจแค่พุทโธคำเดียว ถึงเราจะไม่ได้พรรณนาสวดพระปริตติธรรมอย่างเนี้ย สวดทุกบททุกตำนานที่พระองค์ได้อุบัติเกิดขึ้นในเสวยพระชาติเป็นอะไร ทรงตั้งสัจจะวาจาอย่างไรแม้กระทั่งการที่เขาสรรเสริญคุณของพระองค์แบบไหน รวมความแล้วแค่พุทโธคำเดียวก็ยังมีกำลังมากเลย แค่พุทโธคำเดียวนี่นะนั้นทุกคำใน12ตำนานเนี่ยหยิบมาคำไหนก็มีผลต่อ สิ่งที่เรียกว่าเทวดาก็ดีพรหมก็ดีก็นอบน้อมในคำนั้นๆ เพราะว่าเทวดาเป็นผู้เคารพ ต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่พระองค์ยังไม่ได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเลยนะ เคารพกำลังใจตั้งแต่สมัยพระองค์มีกำลังใจอย่างกระแตนี่แหละ เทวดาก็เคารพแล้ว ยกย่องสรรเสริญว่าท่านผู้นี้เป็นผู้เป็นสัตบุรุษ เป็นผู้หายากในโลกเป็นบุคคลที่ควรจะส่งเสริมแล้วก็ ทำยังไงเพื่อเราเทวดาก็ประกาศว่าเพื่อให้พระองค์ทรงได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเราจะได้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เทวดาทั้งหลายก็ดีพรหมทั้งหลายก็ตามทีที่มีความเห็นตรงอย่างเนี้ยก็พยายามที่จะช่วยให้พระองค์ได้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะวันหนึ่งที่พระองค์ทรงได้บรรลุ อภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณและพระองค์จะได้เสด็จขึ้นไปบนสวงสวรรค์ และพระองค์ก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนา เทวดาก็ได้ยินได้ฟังเวลาพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนากับมนุษย์เทวดาก็ได้ยินได้ฟังไปด้วย พากันบรรลุมรรคผลมากต่อมาก นั้นสิ่งที่เทวดาช่วยกัน ประคบประหงมดวงจิตดวงนี้จงได้เป็นพระพุทธเจ้าได้ท่านก็มีความดีมากพระเทวดา มาก ใครไม่รักเทวดาก็ช่างเถอะแต่เรารักเราก็รักและเราก็เคารพในความดีของท่าน เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐินี่นะ ไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิ นั้นเทวดาองค์ใดที่ท่านเป็นผู้เคารพในพระพุทธศาสนาเรากราบไปเถอะ ยกมือไหว้กราบด้วยความเคารพในความดีของท่านที่ท่านน่ะไม่ได้เพียงแค่ว่าท่านมีความดีด้วยการหิริโอตตัปปะ แต่ท่านเป็นผู้ที่ทำให้พระพุทธเจ้าได้อุบัติเกิดขึ้นมาในโลกเหมือนกัน เป็นอย่างนี้ นั้นเทวดาก็ดีพรหมก็ดีที่เวลาเราสวดมนต์อย่างนี้ ท่านจึงมีจิตยินดีสวดมนต์กับพวกเราด้วย เวลาเราสวดเราขอเชิญท่านนะท่านมาสวดกับเราเสร็จนะ ท่านก็สวดด้วยเพราะทุกคำที่เราเปล่งวาจาก็เป็นคำที่ท่านชื่นใจ ท่านก็ปรารถนาจะเปล่งถ้อยคำทุกคำอย่างเราเรานี่แหละ และถ้าหากว่าเราตั้งใจสวดจริงๆท่านก็มาโมทนาแล้วก็ตั้งใจสวดไปกับเรา ความดีของท่านความดีของเราก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันหมายความว่าเธอได้เปล่งวาจาอย่างนี้ เราเป็นพยานกับเธอ ขอให้ชีวิตของเธอที่ตั้งความปรารถนาจงเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเถิดเหมือนอย่างที่เราขออย่างนี้ ที่เราขอทุกครั้งเวลาสวดจบ ก็เพื่อให้พวกเธอเนี่ยได้ มีผลต่อการได้สวดพระปริตร เพราะทุกครั้งที่เธอสวดมนต์พระปริตรเนี่ยคือการชำระสิ่งที่เป็น อกุศลกรรมเก่าที่จะตามมาประทุษร้ายเธอในปัจจุบัน อย่างน้อยก็ขจัดขัดขวางปัดเป่าให้มันไม่ให้ก้าวล่วงเข้ามาถึงเธอได้ง่าย บุญกุศลและความดีที่ได้เอ่ยถ้อยคำวาจาอันเป็นสัจจะก็จะคอยปัดคุ้มครองแล้วก็ปัดเป่าสิ่งเหล่านี้ให้คลายออกไปจากตัวของเธอไป เธอก็จะมีอารมณ์ที่ปลอดโปร่ง มีจิตใจที่จะกระทำความดีก็ง่าย เวลาเธออยู่ในครอบครัวของเธอในสถานที่ที่เธอได้ทำมาหากินของเธอเธอก็ทำมาหากินของเธออย่างด้วยความไม่มีเรื่องราวอะไรมาวุ่นวายกับเธอมาก เราจึงสรรเสริญการที่เธอทุกคนมาตั้งใจสวดมนต์กันว่านี่เธอตั้งใจจริงๆทุกถ้อยทุกคำเราก็ออกมาจากใจของเราบรรจงคำออกมาแต่ละคำแต่ละคำด้วยความไม่ลังเลสงสัย เราไม่ได้ทำเพื่อสิ่งอื่นใดแล้วเนื่องจากว่าขอให้เราได้กล่าวถ้อยคำเหล่านี้เป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์พรหมและเทวดาทั้งหลาย ก็โมทนาในความดีของเธออีกครั้งหนึ่งนะ และก็คิดว่าแม้เราจะท่องทุกอย่างทั้งหมดในเวลาอันใกล้ๆอย่างเช่นว่าเวลาอื่นเนี่ยเราอาจจะท่องพระปริตร ไม่ได้แบบนี้มันต้องมีเวลาพอ เวลาปกติเธอก็ภาวนาพุทโธพุทโธของเธอไป ก็ได้ หรือจะภาวนานะมะพะทะก็คือการนอบน้อม ถึงองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเธอจะภาวนานะโมพุทธายะก็คือการนึกถึงพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ไม่ว่าคำภาวนาใดๆที่ปรากฏอยู่ในพระปริตรทั้งหมดคำไหนก็ได้ที่เอ่ยถึงความดีของพระพุทธเจ้าเธอก็เอามาภาวนาได้ แต่พ่อของเรามักจะให้เราภาวนาสั้นๆว่าพุทโธ เพราะว่า มีความหมายลึกซึ้งมาก แค่คำว่าผู้รู้คำเดียวก็ เกินกว่าที่เราจะสาธยายหรือบรรยายความ จริงนั้นที่เกิดขึ้นกับพระองค์ได้นานมากกว่าจะได้ถึงขึ้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้ด้วยสัพพัญญูตญาณ และพระองค์ก็เป็นผู้ตื่น คำว่าตื่นหมายความว่าทรงไม่เป็นทาสของอำนาจกิเลสตัณหาอุปทานและอกุศลกรรม ไม่ว่า แรงใดๆที่ปรากฏในโลกนี้ที่มีอำนาจของกิเลสเข้ามาครอบงำอย่างเราท่านๆมีอำนาจของตัณหาเข้ามาครอบงำเรามีอำนาจของอุปทานมาครอบงำใจเรา มีอำนาจของความโง่เขลาเบาปัญญาที่เรียกว่าอกุศลกรรมกรรมที่ไม่ฉลาด มันมาเกิดขึ้นในใจของเรา เรายังหลับไหลเผลอ เรายังหลงได้ เรายังคิดว่าของไม่ดีเป็นของดีได้อย่างนี้เหมือนหลับไหมล่ะ หลับละเมอ เราไม่ได้เป็นผู้ที่ตื่นอย่างพระองค์พระองค์ทรงตื่นแล้วทรงหยุดแล้วทรงเห็นแจ้งแล้วทรงไม่มีสิ่งใดที่ อำนาจทั้งสี่ประการจะมาอยู่เหนือพระฤทัยของพระองค์ต่อไปแล้ว เรียกว่าตื่นทุก สติที่พระองค์ทรงปรากฏ สติของพระองค์จึงเป็นมหาสติที่สมบูรณ์บริบูรณ์ตลอดทุกเวลานาที ไม่มีทางที่จะมีชั่วขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่งที่จะมีกระแสของอกุศลกรรมใดๆหรือว่ากระแสของความอยากใดๆกระแสของความ ยึดมั่นหมายมั่นใดๆไม่ปรากฏเข้าไปถึงพระฤทัยของพระองค์ได้แม้แต่นิดเดียว แต่ในพระขีณาสพมีนะ ในพระขีณาสพคือพระอรหันต์กระแสเหล่านี้ยังเข้าถึงใจของพระอรหันต์ได้ แต่มันกระทบแล้วมันก็หล่นตุบ ยังเข้าได้นะเข้าไปกระทบได้นะ แต่ในขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีสิ่งนี้เข้าไปกระทบในพระฤทัยของพระองค์ได้เลย ไม่มีทางเลย ทรงตื่นตลอด ทรงสมบูรณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพระฤทัยที่มั่นคงแน่วแน่ ไม่มีแม้ชั่วขณะจิตเดียวของพระองค์ไม่ว่ายามที่พระองค์ยังทรงร่างกายอย่างเราๆอย่างนี้ ที่มีร่างกายคือขันธ์ห้า จะคอยมาดึงให้พระฤทัยของพระองค์นั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นเหมือนอย่างเราๆนะพระอรหันต์ยังเป็น ยังมีอุปทานยังมีกิเลสยังมีตัณหา ยังมีความ คิดที่ไม่ตรงต่อความถูกต้องก็ยังมีอยู่นะ แต่สิ่งนี้มันเกิดปั๊บเดี๋ยวมันก็ดับปุ๊บ เพราะว่าสิ่งไม่ดีมันเห็นชัด กระทบออกมาจากใจเราปั๊บมันก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่นำพาให้เราไปหาความทุกข์และความเดือดร้อน ท่านก็ไม่เห็นเรื่องราวสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่าไอ้เรื่องเดือดร้อนมันมีอยู่จริงก็ดับมันลงไปตอนนั้นเป็นความว่างเปล่า แต่ในพระพุทธเจ้าไม่มี นี่คือสิ่งที่พระองค์ตื่นอยู่ และ พระฤทัยของพระองค์ก็มีแต่ความเบิกบานทุกตลอดเวลา ไม่เหมือนพระอรหันต์นะพระอรหันต์ไม่เบิกบานตลอดเวลานะ พระอรหันต์มีหงุดหงิดนะ ยังมีหงุดหงิดยังมีโมโหยังมีไม่ชอบใจนะ ไม่ใช่เบิกบานทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกอย่างพระพุทธเจ้านะคนละอย่างกันเลยนะ แต่พระพุทธเจ้าทรงเบิกบานตลอดทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ทรงอยู่ในธรรมที่เป็นวิหารธรรมของพระองค์ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะยามตื่นหรือว่ายามทรงพักผ่อน เพราะเวลาของพระองค์นั้นเราหลับพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดเทวดา โปรดนางฟ้าโปรดพรหม ยามตื่นพระองค์ก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดอุปนิสัยของสัตว์โปรดมนุษย์ทั้งหลาย แต่เราอะหลับก็หลับ ตื่นก็มัวเมาในโลภโกรธหลงของเราต่อไป เบิกบานไหมล่ะ ไม่เบิกบานได้แล้วได้มาล้านก็ยังไม่เบิกบานเลย เพราะว่าอยากได้2 ล้าน อย่างนี้เป็นต้นมันก็หมดแล้วความเบิกบาน ในพระอรหันต์ทั้งหลายคือพระขีณาสพก็ไม่ได้เบิกบานตลอดเวลา คำว่าพุทโธจึงอิ่มไปด้วยความดีของพระพุทธเจ้าซึ่งใครไม่มี ใครไม่มีความดีเยี่ยงพระพุทธเจ้าอย่างนี้ใครไม่ประเสริฐเท่าพระพุทธเจ้าอย่างนี้ใครที่จะมี คุณวิเศษอย่างที่พระองค์ทรงถึงซึ่งความรู้ยิ่งทรงถึงซึ่งภาพผู้ที่ตื่นตลอดเวลาได้ทรงเป็นผู้เบิกบานได้ตลอดเวลาได้ไม่มีจิตดวงใดเลยที่จะมีได้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้ามีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่มีสิ่งนี้นะ พุทโธจึงเป็นอย่างนี้ อันนี้เราอธิบายตามใจเรานะอย่าถือเป็นตำรับตำราหรือว่าดีถูกต้องที่คนอื่นเขาพูดกันอธิบายกันอาจจะไม่เหมือนกับเขา แต่เราเอาความเข้าใจจากใจของเราเท่านี้ ก็เพื่อให้เธอได้เข้าลึกว่าเราภาวนาคำว่าพุทโธเนี่ยก็เหลือกำลังแล้ว ความดีของเราเนี่ยนะคุมกะโหลกกะลาเราได้อย่างสบายเลยเธอจะไปไหนล่ะพุทโธคำเดียวนะไปเถอะ เธอจะเจอเรื่องอะไรเธอไปแต่พุทโธ ไปด้วยกำลังของพระพุทธเจ้านี่แหละพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เรื่องอะไรจะเกิดกับเราพระองค์ทรงทราบ จะมีภัยอันตรายพระองค์ก็ทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงไม่รู้ ทรงไม่ตื่น ถ้าเธอจะภาวนา ในพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งเธอไม่มีสิทธิ์อย่างเหมือนกับได้รับจากพระพุทธเจ้าหรอกนะ เดี๋ยวพระอรหันต์นั่นก็นอนหลับ เธอเรียกหลับอยู่เว้ย เรื่องของมึงเหอะ คุ้มเธอไม่ได้เท่ากับความดีพระพุทธเจ้าหรอกนะ พอเข้าใจไหมจ๊ะ นี่ก็ขอเอาแค่นี้แล้วล่ะวันนี้ของเรานะความดีที่เธอตั้งใจทำกันมาเนี่ย ก็จงระลึกนึกถึงสิ่งที่เวลาเราอุทิศส่วนกุศลเนี่ย ท่านบอกว่าเทวดา ทั้งหลายทั้งหมดก็นึกว่าเทวดาท่านมีความดีมากนะ ท่านช่วยเราได้พบพระพุทธเจ้า ระลึกแบบนี้ของท่านด้วยนะต้องกราบขอบพระคุณทุกพระองค์นั่นแหละ